สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านที่หลงเข้ามาดูกันด้วยนะครับ และนี่ก็คือเกม Hospital of the Dead นะครับ ถ้าแปลเป็นไทยก็โรงพยาบาลแห่งความตาย เย่ เย่ดูมี feeling เหลือเกิน โธ่ รู้ๆกันอยู่แหละว่าเกมนี้เป็นเกมยังไงนะ คนที่กดเข้ามาดูก็เช่นกันนะฮะ คงก็รู้ๆกันอยู่ว่าเกมนี้เป็นเกมแนวไหนนะ เพราะว่ามีคนบอกว่าเกมนี้มันมีภาคต่อนั่นเองนะครับ แล้วภาคต่อนั้นก็ spoil มาจากเกม Phasmophobia ที่ผมได้เล่นไปแล้วนั่นเองครับ ตัวละครตัวเอกก็คือน้องที่ใส่ผ้าปิดตาครับ อ่า แล้วก็สำหรับใครที่ดูตอนกลางคืนนะฮะ การดูคลิปนี้เป็นการวอร์มร่างกายที่ดีนะก่อนที่จะทำกิจกรรมยามดึกนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาผมว่าเรามาเริ่มสตาร์ทกันเลยดีกว่านะ ไป ไปเลย อ้าว อ๋อ ยังไม่โหลดอ่ะ เมื่อกี้เพิ่งโหลดนี่ อ่า เรามาดูปุ่มควบคุมกันดีกว่าครับ ปุ่มควบคุมก็จะมีเดินซ้ายขวาโดยการกดปุ่มลูกศร กด Z เป็นการโจมตีธรรมดา หรือ confirm อะไรบางอย่าง กดโดดได้โดยการกดปุ่มลูกศรขึ้น กด X เพื่อเป็น Special Attack แต่ว่าต้องถือไม้เบสบอลไว้ก่อน อ่า กด S เพื่อเป็นการใช้ยา กด Space Bar เพื่อโชว์เมนู ถ้าหากคุณได้รับถุงเลือดมา กด Space Bar แล้วก็จะมีหน้าต่างเมนูขึ้นมา ให้คุณใช้ถุงเลือดนั้นเพื่อฮิลหรืออัปเกรดความสามารถของคุณ จัดไปครับผม เกมนี้เป็นเกมแนวแอคชั่นนะฮะ ก็สำหรับใครที่ไม่มีเงินซื้อเกม Resident Evil ก็สามารถมาเล่นเกมนี้แทนได้นะครับ
まだ生きている人がいるのなら、
เออ สำหรับใครที่ยังอยู่ที่นี่แล้วก็ในโรงพยาบาลแห่งนี้
この病院から一刻も早く逃げてください。
ได้โปรดรีบหนีไปด้วยค่ะ
ここはもう。い
ถ้าที่นี่นะเออ
や、
อย่าอย่านะ
やめて、来ないで。
อย่านะ อย่าเข้ามานะ อ้าว แล้วก็ไปแล้ว โอเคครับ เราก็มาต่อกันดีกว่านะ คือสำหรับใครที่ไม่มีเงินซื้อเกม Resident Evil มาเล่นนะฮะ ซึ่งตอนนี้น้องโรสวินเทอร์กำลังโด่งดังอยู่ เราก็สามารถเล่นเกมนี้ โอ้ย ชดเชยได้ครับ โอ้ย เดี๋ยว เฮ้ย มาเยอะจังอะ เดี๋ยว คนเพิ่งเริ่มเล่น ใจเย็นสิ อุ้ย กด อันนี้ อ๋อ อันนี้ Special Attack โอเค แล้วการโจมตีเรามีระยะไกลอยู่ครับ ไม่ต้องห่วงว่าพวกนี้จะเข้ามาใกล้เลยนะ เฮ้ย เดี๋ยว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  อุ้ย เยอะอะ นี่เพิ่งเริ่มเกม ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ อุ้ย ชั้นบนเดี๋ยวเราค่อยไปดีกว่านะ ทุกคนเห็นเห็นดอกไม้ไหมฮะ เมื่อกี้ผมเห็นนะ แต่ผมว่าเราอย่ากดนั่งบ่อยดีกว่า กดนั่งบ่อยมันดูไม่ดีเท่าไหร่นะ อืม ตอนนี้คุณผู้ชมกำลังคิดในใจบอก พี่ทำไมพี่ไม่รีบตายสักทีอ่ะ แหม ก็คุณผู้ชมอยากเห็นฉากอ่ะดิ แต่ไม่ละครับ ผมจะเก็บไว้ดูเอง หยอกหยอก แหม คือถ้าใครอยากจะดูฉากว่าน้องโดนทำอะไรนะฮะ ผมจะใส่ไว้ที่ท้ายคลิปละกันให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะครับ แต่ว่าตอนนี้ขอตัวเล่นก่อนนะ เกมก็ดูสนุกดี มีอะไรให้ทำเยอะดีครับ แล้วตอนนี้ผมรู้สึกว่าผมจับได้แล้วว่ามีใครกำลังกดรอไปที่ท้ายคลิปเพื่อดูฉากอะไรบางอย่างนะ ใช่เลยผมว่าใช่ แหมอยากดูฉากนั้นอะเด้ ผมแบบจับได้แล้วแหละ รู้อยู่ว่าคุณผู้ชมเป็นคนยังไงอะ ดูเหมือนว่าพลังงานจะถูกตัดนะ โอเค เราต้องไปหาทางเปิดเอาพลังงานเพื่อใช้ลิฟต์ครับ แต่พวกนี้ก็ง่าย โดนสองทีตาย แต่ตัวใหญ่โดนสี่ที อ่า ห้อง save ครับ อ๋อ เนี่ย แล้วทำไมที่ save มันเหมือนเป็นที่ประกาศจับยังไงไม่รู้ อันนี้ โอ้โห ฟิวหาย รู้แล้ว เราต้องหาฟิวเพื่อมาเปิด ใช่ไหม นั่นไง ฟิวขาดไปจริงด้วย เราต้องหาฟิวมาเปิดครับ เฮ้ย แต่ว่าเราดูที่สกรีนได้นี่ อุ้ย เนี่ย เช็คโปรไฟล์ ขอหน่อยสิ หมายเลข ห้าศูนย์สี่เก้า ความอันตรายระดับ S ชื่ออ้อย คุณผู้ชมบอก พี่ มัน มัน มันไม่ได้อ่านว่าอ้อย มันอ่านว่าเอาอี อ๋อ แต่ผมอยากเรียกว่าอ้อยอ่ะ ได้ปะ น้องอ้อย น้องน่ารักดี เนี่ย น้อง อื้อ ในรูปน้องก็ใส่ชุดเหมือนเป็นชุดกาลสีนะ ชุดนักเรียนอ่ะ อ่า แต่ว่าทำไมน้องใส่ชุดแบบนี้อ่ะ ตอนเล่น ส่วนสูง หนึ่งร้อยห้าสิบแปด เซนติเมตร น้ำหนัก สี่สิบเก้า กิโลกรัม กรุ๊ปเลือด เอ บี บุคคลที่เกี่ยวข้อง มารดา หมายเหตุ อารมณ์ไม่คงที่ แล้วก็สามารถเปลี่ยนเป็นอารมณ์รุนแรงได้ อืม น้องเป็นไงเนาะ ไหนขอดูที่ skill ซิ อัปเกรด skill ยังไง ใช้ สามสิบ เพื่อขยายกระเป๋า อ๋อ คือสามารถเก็บ syringe ได้เพิ่มได้ขึ้น ตอนนี้เราเก็บได้สูงสุดสามใช่ไหม โอเค แล้วก็ใช้ ห้าสิบ เพื่อขยาย Max เอช พี Max เอช พี จะเพิ่มเป็นสองเท่า อ๋อ แล้วก็ Attack Attack ก็จะเพิ่มเป็นสองเท่า เพราะว่าเราสามารถปามีดผ่าตัดได้สองอันในเวลาเดียวกัน กดใช้ สิบ อันเพื่อซื้อ syringe อ่า ไอเทมที่ได้รับอ่ะ ยังไม่มีครับ โอเค งั้นไปต่อ เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว อุ้ย เฮ้ย เฮ้ย ทำไมเยอะอย่างเงี้ย เดี๋ยว เกือบไปละ เกือบละ โห เราจะไม่ให้น้องตายเด็ดขาดครับไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ผมบอกเลยคุณผู้ชมนั้นจะไม่มีทางได้เห็นฉากที่น้องโดนกระทำชำเราอะไรแน่นอนเนอะ มันเดินเร็วมาก โหถ้าตัวเดินเร็วสองตัวมันมาพร้อมกันนี่ผมน่าจะบาดเจ็บนะเนี่ย แต่เราโดดหลบได้อันนี้ล็อก เฮ้ย โหเยอะอะ แล้วไอ้ แล้วไอ้ศพนี่ดิ้นได้ดิ <laughs> มันมีขีดไอ้ตรงไอ้ตรงไอ้ปลายตรงนั้นด้วย ผมคิดไปไกลนะ สุดแล้วใช่ไหมเอ้ยอู้อู้อู้โอเค รู้แล้วว่ามันสุดทางแล้วแต่ เอาไปเอาไป เจ็บเจ็บตัวจนได้ โห ไม่คิดเลยว่าทางตันมันจะทำอะไรเราได้ขนาดนี้ แต่ไม่เป็นไรครับเราจะไปต่อ เฮ้ย ขอใช้ยาหน่อยละกัน <laughs> ทำไมเสียงใช้ยามันเหมือนเสียงเปิดโคล่ายังไงก็ไม่รู้อะโคล่ากระป๋องอะไรแบบนี้ เราจะไม่พูดชื่อแบรนด์นะฮะเพราะว่าเขาไม่ได้จ่ายเรา เยอะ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  เยอะมาก ผมหมายถึงคุณผู้ชมอะเยอะเกินไปแล้ว แบบกดกดกรอไปท้ายคลิปแล้ว อยากรู้แล้วแบบ หน้าตาตอนน้อนโดนน้องไปยังไงใช่ไหมน้อน แต่ตัวละครตัวนี้น้องอ้อยเราเนี่ยเก่งกว่าตัวละครในเกมแรกซะอีกนะฮะ นี่คือเสียงหายใจน้องใช่ไหมเนี่ย เดี๋ยว ถ้าใช้ไม้ได้ เราไม่ใช้ให้มันหมดไปเลยล่ะ อืมแล้วเราก็เก็บใหม่ อุ้ยซอมบี้พวกนี้มาเรื่อยๆนะเนี่ย เหมือนมันให้เราฟาร์มอ่ะ งั้นก็ขอฟาร์มไปหน่อยเลยละกัน กุญแจได้รับกุญแจห้องปฏิบัติการ โอเค เป็นไปไม่ได้เลยที่จะพังเจ้าสิ่งนี้โอ้น้องถ้าถ้าเป็นไปได้นี่คือน้องคือซูเปอร์แมนแหละเป็นยอดมนุษย์อะ พังมันได้อะ เพราะงั้นเราก็ต้องไปชั้นสอง อันนี้ชั้นสองแล้วไม่ใช่เหรอ เราต้องไปชั้นสามสิถ้าพูดได้ถูก อ๋อกดลงเพื่อลงกดนั่งเนี่ยกดนั่งเพื่อลงครับ แต่นั่งมันมีประโยชน์อะไรเฮ้ย เดี๋ยว ไอ้ตัวนี้โดนสี่ทีตาย อ่า ห้องนี้ไปได้ งั้นเฮ้ยมีไม้เบสบอลให้ใช้แล้วก็มี มีฟิวโอเคเจอฟิวแล้วครับ โอ้โหเยอะเนี่ย หวดไปก่อนเลย มีไม้ให้เราใช้ เราจะงกทำไม อืมโดนไปซะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แหม ประมาทไม่ได้เลย แต่ตัวเอกเราก็เก่งเหมือนกันนะเนี่ยอยากรู้แล้วสิว่าน้องอายุเท่าไหร่แล้วก็มีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมอีกไหม แต่ชั้นสามนี้ก็น่าจะยาวเหมือนชั้นแรกเลยครับ อืมเฮ้ย ลิฟต์ อ่าพลังงานถูกตัด เราก็ต้องหาทางไป เอาฟิวไปใส่ข้างล่างแต่ว่าก่อนอื่นขอดูก่อน นี่ เป้าหมายของผมตอนนี้ก็คือจะเอา ไปอัพ damage ใช่ครับอัพ damage เราจะเล่น carry กันนะเราจะไม่เล่นแทงครับ หรือจะเล่น support ถ้าการที่เราเอาสามสิบไปอัพเราคือเราเล่น support เดี๋ยวมามามาเยอะเกินไปไหมอะมาเยอะเกินไปโอ้ มาเยอะเกิน มาเยอะเกิน เดี๋ยว เหมือนว่าต้องใช้คันโยกโอเค มามาเยอะมาก แต่ไม่เป็นไรผมว่าเราสู้ไหว เฮ้ยอย่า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 วิ่งเร็วอย่าทะลึ่งนะ อย่าทำอะไรน้องนะ ผมสัญญารับปากไปแล้วว่าผมจะเล่นแบบไม่ตายเด็ดขาด นี่เพื่อตัวน้องโดยเฉพาะเลยเนี่ย น้องจะได้ไม่โดนในพวกนี้ทำอะไรเลยสักอย่างไงแหม่เป็นไง โอ้ เลขสวยเนี่ยตอนเนี้ย ตอนนี้เลขไม่สวยแล้ว ได้เจ็ดสิบแล้วครับลงไปเลย ลง อุ้ย my best ball แต่ไม่เป็นไร my best ball เรายังใช้ได้อยู่ ผมว่าเราน่าจะได้อัพ damage ทันพอดี ปึ๊บ เลือดเต็มแล้วด้วย ไหนลิฟต์ยังใช้ไม่ได้ เอออย่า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 มาเยอะสิ สังหรณ์ใจไม่ดีนะ ว่าเราจะโดนล้อมหน้าล้อมหลังอีกอะ ตอนนี้ไซลิงก็หมดแล้วไม่อยากซื้อไซลิงเลยอะอยากเก็บไปอัพเลือดอะ แล้วก็อัพ damage ด้วย save ก่อนแล้วกัน นี่เติมฟิลเรียบร้อยเฮ้ย save หน่อย อืม แล้ว ไอห้องที่ล็อกตรงนั้นเรามีกุญแจแล้วเราก็เราก็ไปดีกว่า ไปตรงห้องที่ล็อกอยู่ ห้องนี้ ไหนดูหน่อยซิ อุ้ยเสียงเพลงเปลี่ยนด้วยอ่ะ เฮ้ยเสียงใครอ่ะ เฮ้ย อุ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันเหมือนไอตัวนั้นใน Resident Evil หกเลยอ่ะ ฟาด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 เอออู้เจ็บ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  อย่า ฟาด อุ้ยผมเก่งเป็นไง คุณผู้ชมอยากเห็นฉากอันนั้นนะดิ แต่คุณผู้ชมไม่ได้เห็นหรอกผมบอกเลย ผมเก่งมาก นี่ damage สองเท่าซื้อเลย มา ไหนดูหน่อยสิ ก็หมดแค่นี้ใช่ไหม เว้ย ขอใช้ไม้หน่อยละกันไหนๆไม้ก็จะพังละ ไม้มันแจกอยู่แล้วนี่ มาสิ ไม้แตก <laughs> ไม้แตกนะ <laughs> อย่าคิดลึกนะแค่ไม้แตก อ่าไป ไปชั้นสองดีกว่า ผมว่าชั้นสองที่เราไปไม่ได้ไง น่าจะมีทางให้ไป
お兄ちゃん、お兄ちゃん。
โอ้ย นี่เสียงน่ารักอ่ะ คือที่ผมไม่อยากตีคือเสียงน่ารักมากเฮ้ยเป็น monster ที่น่ารักมากเลยอ่ะ น้อนน้อนพยาบาลกลายเป็น monster น้อนน่ารัก แต่เหมือนถ้าเราตีแล้วเราจะติด stun เล็กน้อยหรือเปล่า เนี่ย เหมือนเสียงหรือว่าเสียง monster เพราะว่าเสียง monster นะไม่ได้ใช่เสียงเรา โอเคเสียง monster แล้วฮะ ห้องนี้ไปได้ เอา มันจะเป็นให้กดรหัสผ่านซึ่งเรายังไม่รู้รหัส ไป กดกลับไปก่อน ไหนสวัสดีจ้า ไม่มีครับ นี่แหละโดนไปซะ แล้ว ชั้นนี้มีแค่ให้กดใส่รหัสใช่ไหม ไม่มีอะไรอย่างอื่นเลย ส่วนชั้นสามก็ น่าจะขึ้นไปได้แหละแต่มันมี basement หนึ่งด้วยอะ ผมอยากลองไป basement มาก แต่ขอดูชั้นสามหน่อยนะ โอเคชั้นสามไม่มีอะไรครับเหมือนเดิม basement แล้วกัน Basement อุ้ยอุ้ย ไอ อ๋อ มันน่าจะเป็นไอ ยังไงดีอะ เขาเขาเรียกว่าอะไรอะ คนที่โดนโดนจับเพราะว่า ไอที่เขาจับมันไว้กับเตียงครับเพราะว่าเป็นอาการทางจิตหรือเปล่า เขาเรียกอะ โอเค save เหมือนไอคนที่เป็นอาการทางจิตจะเป็นมอนอย่างนี้ครับ แต่ผมอยากโดนโดนนอนนอนพยาบาลเล่นจังเลยอะ <laughs> ผมก็ทนไม่ไหวเหมือนกันนะเนี่ยอยากจะโดนนอนพยาบาลเล่น งั้นคุณผู้ชม service สักหน่อยไหม อ่ะ service service อ่ะผมให้ service แล้วกันนะ โอ้โห service เฮ้ย มีปุ่มสวิตช์ด้วยอุ้ยนอนนอนพยาบาลก็น่ารักอ่ะ ขอกดปุ่มสวิตช์หน่อยได้ไหมอ่ะ อ๋อสลับกัน โอเค <laughs> สลับกันเลียไอติมเหรอ แหมใครจะทนไหว ก็สลับฉากตายต่างๆนะฮะ เดี๋ยวผมก็เอาไว้ใส่ให้ในท้ายคลิปแล้วกันถ้าใครอยากจะเห็น คุณผู้ชมบอกพี่ผมเห็นเมื่อกี้ไปผมไม่ไหวแล้วกรอเลยได้ไหม อ๋อก็ได้ แหมผมก็รู้อยู่ว่าแต่ละคนเป็นคนยังไงอ่ะ อืมเกือบไปแล้วเกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว โอ้โห ดีนะเราตีแรงอ่ะ แล้วห้องนี้เดี๋ยวห้องบอสเหรอเฮ้ยเดี๋ยวใจเย็นเดี๋ยว ซื้อซื้อยาก่อน ซื้อยาก่อนซื้อยาก่อน เฮ้ยโดด โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าอย่าอย่านะเว้ยโอ้เจ็บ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  เจ็บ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 แล้ว อู้เฮ้ย ทำไมมันโหดจังอะ เดี๋ยว อ๋อเอา เดี๋ยว โอ้จะตายตายจะตาย เออเออเอออย่าอย่านะอย่า เราจะไม่ให้น้องตายเด็ดขาดครับไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น <laughs> เรายังไม่สู้ครับ บอสมันโหดเกินไป เรายังไม่สู้ เดี๋ยวเราเอาไว้มาสู้กันทีหลัง เดี๋ยวค่อยนะขอฟาร์มก่อนนะ เอาไว้เจอกัน ตรงนี้มันล็อกไปไม่ได้ งั้นแสดงว่าเป้าหมายของเราก็คือ ห้องเมื่อกี้ แต่ว่าเราต้องฟาร์มก่อนครับ ไม่งั้นเราไม่ไหวจริงๆ งั้นคุณผู้ชมครับ ผมก็ขอให้คุณผู้ชมมีความสุขกับค่ำคืนนี้แล้วกันนะฮะ เอาไว้พบกันในท้ายคลิปนะครับว่าน้องโดนทำอะไรไปบ้าง สำหรับวันนี้ขอตัวก่อนนะครับ สวัสดีครับผม บ๊ายบายครับ
네.